บ้านคะเป็นอีกหนึ่งครั้ง
ครับผม
อ่ะเราชื่นชอบตัวเอง
ก็ชื่นชอบความน่ารักของน้องดิโมอยู่แล้วนะครับผมแล้ววันนี้ได้มางานเฉลิมฉลองนะครับความสัมพันธ์ของไทยจีนนะแล้วก็มีความพิเศษตรงที่ว่ามีความเป็นไทยในดิโมแล้วนี่
เป็นไงคะเมื่อกี้เดินดูแต่ละจุดเพราะว่ามันมีหลาย figure ที่ออกมาใหม่เต็มเลย
โหน่ารักทุกทุกอันเลยครับที่ออกมาใหม่คอลเลคชันนี้น่ารักมากๆ
ส่วนตัวเราชอบคอลเลคชันไหน
โหถ้าดิโมอ่ะชอบทุกคอลเลคชันเลยครับเพราะว่าจริงๆก็ตามสะสมเหมือนกันครับ
ตอนนี้มันมีตัวใหม่ที่ออกมาด้วยที่เป็นไฟแดง
ครับผม
เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าน่ารักมากๆแล้วก็ดีใจที่มีความเป็นไทยไปอยู่ในน้องดิโม่แล้วนะครับผมมีหมวกช้างด้วย
งั้นใกล้ใกล้ใกล้จะใกล้เข้าไปส่งแล้วอ่ะอยากให้เชิญชวน
ครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมามารับน้องดิโม่ไปอยู่ด้วยนะครับผมก็เป็นอนุรักษ์ความเป็นไทยนะครับเป็น limited edition ครับผม
เพิ่งกลับมาจากจีน
ครับ
มาเป็นงานเปิดมาเป็นไงบ้าง
ก็ไป fansign มาช่วงนี้ก็เดินทางทุกเดือนนะครับผม
เล่าเป็นยังไงบ้าง
ล่าสุดก็แฟนๆก็น่ารักเหมือนเดิมครับผมอบอุ่นเหมือนเดิมนะครับทุกครั้งที่เจอก็ยัง support แล้วก็น่ารักกัน
แฟนๆจะใช้อะไรเรายังไงบ้าง
จริงๆก็มีกิจกรรมแล้วก็เกมอะไรใหม่ๆให้เขาได้เซอร์ไพรส์อยู่เสมอ
แต่เราเราไปแต่ละที่อย่างเงี้ยมันต้องเปลี่ยนกิจกรรมเปลี่ยนอะไร
ก็แล้วแต่ที่ครับว่ากิจกรรมแต่ละที่จะเป็นยังไงแต่ส่วนมากก็จะเป็นเล่นเกม
อ่าเราที่แรก
ก็มีกับทีมงานครับทีมงาน
แฟนคลับมาเพิ่มขึ้นมากขนาดไหน
ก็ผมรู้สึกว่าก็เรื่อยๆเรื่อยๆครับก็ยังน่ารักเหมือนเดิมอบอุ่นเหมือนเดิมครับ
ต่อไปจะมีไปที่ไหนบ้าง
อ่าต่อไปก็จะไปจีนเหมือนเดิมไปจีนครั้งนี้ก็ไป fansign ครับ
เตรียมอะไรยังไงบ้าง
ก็เตรียมความน่ารักความสดใสไปให้กับแฟนๆแล้วก็แบกความคิดถึงครับผมไปหา
แฟนๆเขาอยากแบบเขา request ไหมเขาอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบเราเห็นคอมเมนต์เห็นอะไรในไอจีอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วไม่ไม่ค่อยมี request อะไรเลยเพราะว่าแค่เขาได้เจอเราเขาก็ดีใจแล้วเพราะเราด้วยระยะทางก็ห่างกันแล้วได้เจอครั้งหนึ่งก็ก็ happy ตอนนี้ก็ก็มีผลงานก็คือเดี๋ยวจะถ่ายเรื่องต่อไปแล้วแล้วก็เพลงครับผมเพลงต่อไปก็ใกล้แล้วครับ
ตอนนี้เพลงเป็นยังไงบ้างคะเพลงไหน
ตอนนี้กำลังอยู่ในอ่า process กำลังประชุมกันอยู่ว่าจะเอาเพลงไหนออกมาเป็นเพลงที่สองครับ
ตอนไม่กี่เพลง
โอ้จริงๆทำไปเยอะเลยครับแต่ว่าเราต้องเลือกอ่า timing เหมาะสมกับเพลงด้วย
มันตอนนี้มันเยอะขนาดไหนแล้วก็เห็น บอกว่าว่ากันตามทำเรื่อยๆเลย
ใช่ครับก็ว่างก็ทำแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีเวลาแต่ว่าก็ต้องมาแบ่งเวลาให้กับเพลงด้วย
แต่ก็อยากปล่อยในปีนี้
ใช่ครับแน่นอนครับปล่อยปีนี้แน่นอน
ปีนี้คิดว่าจะปล่อยกี่เพลงคะ
ถ้าเป็นไปได้อยากอีกสักสองเพลง ครับผมถ้าถ้าเป็นไปได้นะครับ
แล้วเป็นแนวไหนอะไรยังไง
จริงๆแล้วก็แนว ดิซิตี้ เลยครับก็อยากให้ติดติดตามวง ดิซิตี้
ล่าสุดเข้าวงการพระเครื่องยังไง
ก็มีความสนใจครับมีความสนใจพระเครื่องครับก็ เสริม สิริมงคล <laughs> แล้วก็มีแล้วก็สบายใจครับ
ไปดูดวงหรือไปปรึกษาอะไรใคร
เปล่าครับไม่ได้ไปดูดวงอันนี้ชื่นชอบส่วนตัวครับอยากอยากที่จะสะสมพระเครื่อง
แฟนๆเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างก็เห็นกล่องกล่องพระ
ตกใจ ตกใจว่าแบบเฮ้ย เอาจริงเหรอคือมันเป็นเซียนเด็กอ้วนแล้วมั้ง
ก็เป็นเซียนเลยเหรอ แล้วเป็นเซียนจริงไหม
ยังยังไม่เซียนครับตัวนี้ดูดูดูเป็นเฉพาะวัดที่ตัวเอง ศึกษา
แล้วตอนนี้ศึกษาอยู่
ศึกษาแค่วัดเดียว
หลายคนบอกว่าเอ้ยมาเราต้องขึ้นนะเรายังมาศึกษา
ก็ระหว่างบินอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอาหนังสือพระมานั่งอ่านแต่งหน้าก็เอาหนังสือพระมานั่งอ่าน
หลายคนสงสัยเลยว่าเราไปสนใจเรื่องไหน
จริงๆแล้วผมชื่นชอบอของที่มีอายุ อยู่แล้วแล้วพอพอเข้ามาสะสมพระเครื่องก็น่าจะเป็นของที่มีอายุที่สุดใน ที่ผมเคยสะสมมาครับ
ที่เยอะไหมพระที่เราที่เราศึกษา
ก็หมายถึง หมายถึงที่มีอยู่หรือว่า
ใช่ใช่
ที่มีอยู่ก็มีพอสมควรอยู่ครับ
แล้วอยากศึกษาวัดอื่นไหมหรือว่าแค่วัดเดียว
เอาเอาวัดนี้ก่อนแล้วกันครับเพราะว่าจริงๆแล้วรายละเอียดหรือข้อมูลการดูหลายๆอย่างรายละเอียดมันเยอะมากครับเราก็ค่อยๆศึกษาไปทีละวัด
ถ้าสงสัยใครสนใจอะไรอย่างเงี้ยก็มาถามเราได้ว่าวันนี้เออมันเป็นยังไง
ถ้าถ้าวันนี้ก็ พอจะคุยกันได้อยู่
วัดอะไร
<laughs> ยังยังไม่บอกได้ไหมครับ
อ่ะงั้นฝากผลงานแฟนๆหน่อยว่าปีนี้จะเห็นอะไร
ก็ปีนี้จะเห็นอ่าซีรีส์ อ่าผมผมจะถ่ายซีรีส์นะครับไม่ไม่แน่ใจว่าออนปีนี้หรือเปล่าแต่ว่าถ่ายปีนี้แล้วก็จะเห็นเพลงครับผมของ D-City ครับ
รักเขาวิดีโอ